อาเบียบูเลต
จอน
ไปไปไป เฮ้ยอะไรกันเนี่ยมันเจ้าเจ้าเจ้าอะไรกันนี่
เจ้าเจ้าเจ้า
อะไรอ่ะเพิ่งเล่น
แกล่ะแกเสียเกือบไปโอ้
แบบนี้แหลกกันปะ รู้สึกแหลกกันไหม
ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ผมไม่แหลกผมไม่แหลก
โอเคแปลว่าแกะแกะเล่นได้
ไม่ดิมันมัน มันไม่แหลกขนาดนั้น
โอ้โอ้บทใหม่
ตำ
ใช่ใช่
ตำรา
ได้เริ่มขึ้น
ใช่
มังกร
ใช่ไอไอไอแบบเนี้ยแหละ
แล้วไอ้เนย
ไอแบบเนี้ยแหละที่กูเจอใน TikTok อะ
ตำรามังกร
ตำรามังกร
เดี๋ยวเออทำเดี๋ยวกันนะทำไมทำไมตอนเปิดทำไม
นี่มันตำนาน
ผมเห็นเหมือนเกดอะไรนะ
นักรบก่อนนี่นะ
เกดนั่งขี้
เฮ้ยมันเจ้าเจ้าเจ้าอะไรอะ กด Q เพื่อปลดล็อกเมาส์เหรอ
ทำไมนี่อะไรล่ะ
ไม่ใช่กด
ใช้ใช้หูฟังเพื่อประสบการณ์ที่ดีที่สุดการแนะนำให้เล่นการตั้งค่ากราฟิกสูงสุด
แต่กูประสบการณ์ไม่ดีเพราะว่าเสียงไมค์แม่งแตกชิบหายเลยเนี่ย
โอ้ยไม่ตั้งด้วย
พ่อมึง
มาครับมาครับ มาครับอ้าย มันไอไอแบบนี้มันยาวเปล่าวะ
แหม คุณ
แล้วทำไมพวกมึง
ไม่ค่อยยาวสั้น
ตัวสูงกันจังวะ อ๋อเป็นแบบสั้นใช่ไหม ไฟฉาย F
น่าจะใช่
แนวแนวแบบ
อ้าวต้องกดค้างด้วยเหรอเนี่ย
สามสิบนาทีก็จบ
เออดีละ อ่าอะไรเนี่ยนี่คือไฟล์ของเราเหรออะไรกัน เฮียอะไร C เปิดกล้องอ่ะฮะ ซูมยังไงวะ ซูมยังไงวะ
ไม่ได้ซูมไม่ได้
แล้วออกออกกล้องกด
อืมพวกเราต้อง
เราต้อง
C
ไปแล้ว
ไปแล้วอะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันมืดอ่ะ
เปิดมาปุ๊บไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออไม่รู้เฮียเลยไปไงอ่ะ เอาเฮ้ย อะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นในวันที่ฝนตกเพื่อนสี่คนถ่ายทำบ้านผีสิงสำหรับช่องของพวกเขาเฝ้า
พอดีเขาเผลอเดินออก ออกนอกประตู
คน
เออพวกเขาถ่ายเสร็จสถานเอ้ยพวกเขาถ่ายทำสถานที่ทุกประเภทและไม่เห็นผี แต่เหตุการณ์หนึ่งอ้าวยังอ่านไม่จบเลยปะโถ อ่านช้าไป
เรียบร้อย
ไม่จดจำตลอดไป
มันมีอะไรอ่ะ
เรามากันสี่คนจริงด้วย
กูอยากเจอไอ้ผีส้วมไอ้ผีส้วมอะ Skibidi โดบโดบโดบอะ กูอยากเจอ Skibidi โดบโดบโดบเย็ดเย็ดอะ มีป่ะมีป่ะ อะแล้วแอดลอดเอ้ย
ปิดประตู
เฮ้ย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 อะไรนี่ อะไรนี่ผีหลอกวิญญาณหลอน
ช่วยกู
แล้วแอดลอดหายไปไหนอะแอดลอดอะ อ๋ออยู่นี่ไอ้เหี้ยไอ้พวกผีหลอกวิญญาณหลอนทำไมมุมมองพวกทำไมสูงกันจังวะ ไอ้เหี้ย คือมุมมองกล้องแม่งโคตรเตี้ยเลยอะ
นั่นสิ นั่นดิทำไมเขาเอาตาเราไปไว้ตรงหน้าอก
<laughs>
อะไรหัว
มีอะไรคือ
เอาเอาเอาไม่อยากพูดนะแต่เอาตามมาแทนหัวนมทำไม
<laughs> เอาคุณต้องมีกุญแจว่ะเอาแล้วต้องไปหากุญแจแล้ว นี่กูเดินลงแบบ
อุ้ย
hardcore
แลมโบกินี่
อุ้ยรวดเร็วเหลือเกินไปถึงนู่นแล้วเหรอ มันกูว่ากูว่าห้องข้างๆแม่งว่างทุกห้องแน่เลยเอ้ยอันนี้ไงห้องใช่ห้องน้ำป่าวะห้องเปลี่ยนเสื้อ
ใช่ ไม่มาดู มาดูนี่สิแลมโบกินี่
โอ้ยเฮียอะไรอะ <laughs> เฮียอะไรอะ ตะกี้อะไรใครใครทำอะไรแตกวะ เอ้ยเหมือนผมเจอ
เอ้ยเดี๋ยว
ไม่รู้
เหมือนผมเจอลัมโบอะ
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อะไรวะไหน
อันนี้ผมเจออะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ย วุ่นวายกันจัง
อุ้ย
ห้อง
ตุ๊กตาเด็ก
เจออะไรก็ไม่รู้มันเปลี่ยนสีได้ด้วยเป็นสี
ตู้เซฟไง อ๋อเหมือนว่าต้องหารหัสปะ กูว่าในนี้มีกุญแจ
หารหัสด้วย
เออกูว่าในนี้มีกุญแจเราต้องหารหัสแน่เลย
เออใช่ที่ต้องหารหัส
เอ้ยแกะหาย แกะเรามาเอ้ย อันนี้มันหัวควายหัวควายนี่หัวควาย
หัวควาย
โอ้ยโห
หัวควายเว้ยหัวควาย
ใช่เลย
มีรหัสเปล่าดูดีดีไม่มี ไปเถอะ เอ้ยกูอยากเจอผีซั่วมาซิกบีดีโดบโดบโดบ yes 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 อะ
ต้องการกุญแจ
หรือว่ากล้องมันสามารถเปิดหาของได้ปะ มีไหมแถวนี้ไอห้องนี้มีไว้ทำไมเนี่ย
เออสิ แต่ผมเปิดกล้องไม่ได้สิ
เปิดผมของผมกด C เปิดกล้องอะ
ใช่แต่ของผมมันอะไรนะ เป็นปุ่มของคอมเลยอะ
ทำไมแอด ทำไมแอดหลอดเงียบจังวะ เอ้ยนี่เปล่านี่ไง กูว่าใช่ห้องเนี้ยแหละผีส้วม
ไหน
หรือเปล่าวะนี่ไงกูกูกูเจอกูเจอหัวมาละมีใครเห็นหัวมันปะ เนี่ย ขอเดินเข้าไปแล้วกันนี่ไง โอเคแล้วเก็บกุญแจเลยไอ้เหี้ยเสียงอย่างดังอ่ะ <laughs> เฮ้ยแกเอ้ยมันเดินชนกันไอ้เหี้ยเอาก็
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอ้ย ไม่ไม่นี่ตรงกระจกเซเลดีน่า
<laughs> กูกูเจอผีส้วมเรียบร้อยแล้ว ผีส้วมแม่ง Skibidi โดบกู
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อนี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาตรงห้องน้ำใหม่
อะไรอ่ะมีอะไร
นี่แหละ
เราเปิดกล้องแล้วส่องกระจกดูดิ
เปิดกล้องแล้วส่องกระจกอ่ะ โอ้ย นี่ไงสเลนติน่า
เฮีย
อะไรเนี่ย
อย่าไว้ใจพวกเขา
อย่าไว้ใจพวกเขาอะไรเนี่ยไร้สาระไอ้ควายไอ้เหี้ย
ไว้สาระไปกันเถอะ
ไปกันเถอะไอ้เหี้ยไม่แอดลอดไม่เงียบจังวะแอดลอดได้ยินเปล่า
เอ้ยทีวีลอยได้ เออทีวีลอย
เฮ้ยถึงมีลอยได้ลูกของลอยได้ไอ้เหี้ย
ไหนวะ
ฮะเดี๋ยวอะไร
กูไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
เปิดกล้องแป๊บอ๋อเปิดกล้อง
ลองเปิดกล้องเปิดกล้องดูเปิดกล้องดู
โอ้ย
อุ้ยทีวีแมน
ทีวีแมนอาเฟตาเซียเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไร
เสียงอะไร
เดี๋ยวก่อนนะ
ใช่
ของมันรอนอกห้องเลย
ตะกี้เสียงอะไรวะ
โอ้โอ้ผมตาฝาดผมตาฝาด
มีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่าไปไปไอเปิดประตูเปิดประตูตรงไหนวะ
ไม่รู้
แอลลอดอยู่เนี่ยแอลลอดอะแอลลอดอยู่เนี่ย แอลลอดแอบอยู่
เฮ้ยแอดลอดแม่งรีบแอบเลย
มันก็น่าจะต้องหารหัส
แอดลอดแม่งรีบแอบอะไรเงี้ย ไปไปไปหาไอห้องห้องไอไอห้องที่ใช้กุญแจอยู่ไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มายัง
ไม่รู้แฮะ
อันนี้ก็ห้องน้ำ
มันมีแค่ประตูเดียวที่มันเปิดไม่ได้อะ
ไอไอไอตรงนี้มัน
เฮ้ยใครอะเนี่ย ใครมานั่งขี้ตรงเนี้ย
นี่ปะไอนี่ไงผีนั่งขี้ เข้าไปจะเจออะไรวะ
นี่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 เปิดกล้องเปิดกล้องเปิดกล้อง
อะไรเนี่ย ศพฉันต้องการการฉีดอะไรเนี่ย
ต้องเปิดกล้อง
ฉันต้องการการฉีดอะไรวะ
มึงต้อง มึงลองเปิดกล้องดูดิ
เก
เปิดกล้องดูแล้วจะเห็น
อุ้ย
โอ้ย ปล่อยปล่อยเขานั่งขี้ไป <laughs> เราเราไปตามทางของเราดีกว่า
เออ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ฝึกตา
โอ้ยอยู่ๆมันก็เงยหน้า
ฝึก
พี่เงยหน้าไหม
ไม่ไอไอห้องบันไดอยู่ไหนเนี่ย อันนี้ปะ
ไม่อยู่ๆมันก็เงยหน้า
นั่นสิ
นี่ไงนี่ไงห้องบันได ไป
เฮ้ยฟัง
เข้าไปเลยโอเค
เดี๋ยว
ให้ดีนะ
แล้วทุกคนนะ
ฝีมือผมทั้งนั้นแหละ
โอ้ยชุลมุนกว่ามีหลายคนอะ
นี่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  นี่นี่ฟังผมให้ดีเนี่ยมันเป็นฝีมือผมทั้งนั้นแหละตั้งแต่ฝีมือไอ้เสียงผีแม่งโผล่มาฝีมือที่ประตูห้องนั้นเปิดแล้วก็ฝีมือที่ ไอ้ผีที่แม่งโอมแล้วก็ฝีมือผมและกุญแจก็อยู่กับผมตอนนี้
เดี๋ยวนะ
อ้าว
โห
ไม่เดี๋ยวนะเปิดไม่ใช่กุญแจนี้ว่ะ
กูใจคนเดี๋ยวถ้ากันเรากระโดดฆ่าตัวตายก่อน
แล้วไอ้แล้วไอ้กุญแจที่ได้มาจากไอ้ผีส้วมนี่ เอา
กุญแจตู้กุญแจ
ใช้ทำอะไรวะ
น่ะ
ตู้ต้องหา
เอาตู้มันต้องกดรหัสไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวลองเอาไปนี่ดิแต่เสียงซาวมันเริ่มมันเริ่มแปลกๆแล้วเนี่ย
บอกว่า เอ๊ะอะไรเนี่ย
ใช่มันนี่ไงตู้เซฟ
อ๋อนี่เปิด
มันต้องมันต้องใช้รหัสแต่เราเดินกันวุ่นวายมากเลยเอาจริง
ไม่ไม่ ตามมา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  เออไม่ใช่ไม่ต้องแล้วเอ้ยเดี๋ยวตามไอ้สลับไปก่อนตามไอ้สลับไปก่อน
ๆเอ้ยอ้าวหวัดดีพี่อ้าวไอ้ดำไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นแหละ นะนี่
ที่เห็น
ไม่ไม่ประตูนี้เปล่าประตูนี้เปล่า
เหยียดสีเหยียดสี
หายไปไหนกันหมดอะ
ไม่ใช่ฉันต้องการกุญแจไอ้เหี้ย
เอ้าอื้อหือทิ้งหนู
พอพอผมมาเลยนะ
อื้อ
มาตรงนี้เรื่องมันขึ้นอ่ะมีใครไปชนประตูแล้วเจออนาล็อกอะไรเปล่า
ไม่รู้ดิ เราจะอันนี้แล้วเนี่ยเราจะหลงทางอีกแล้ว หลงเกม
กุญแจตู้โอ้โห
ไอ้ห้องนี้มันไม่มีอะไรนะ แล้วเราต้องไปไหนวะ
กุญแจตู้ ตู้ไหนวะตู้
ลองเปิดกล้องเล่นๆกันแล้วกัน ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวว่าเปิดได้นี่
ไหน
อะไร
แอดมอนโกหกผม
เอาเฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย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 เอาแล้วหายไปไหนกันนะเอากูอยู่คนเดียวเอากูอยู่คนเดียว
เอาเอาเลย
เอ้ากูโดนเกลียนกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
กูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
เฮ้ยอย่าเปิดอย่าเปิดนอกเนี่ยอยู่ด้านนอกเสียงมันอยู่ด้านนอก
ไม่ผมอยู่คนเดียวไอ้ห้องบูชายันน่ะอยู่ไหนกันน่ะ
เอ้ยไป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 ผมอยู่ใกล้ๆอยู่ผมอยู่ใกล้
นี่ไงนี่ไงเจอเจอไฟโอ้โหแล้วแม่งอยู่กันสามคนกูอยู่คนเดียวตะกี้โอ้โห โคตรสุด
ๆเออเดี๋ยวนะเป็น ได้รีโมทโปรเจคเตอร์มา
ต้องเอาไปเปิดไอ้ตรงนั้นเปล่า ไม่ไอ้เด็กเฮียอยู่ไหนโอเคไอ้เด็กเฮียอยู่นี่
นี่สิ โอเคเอาอยู่ แล้วมันมันมีตัวอะไรไหม
ไม่ไม่รู้
เอ้ยไม่ใช่
เปิดห้องไหนอะ
ไม่ใช่ว่ามันอยู่ไหนมันบอกว่าที่นี่มีผีกี่ตัว
โอ้ย โอ้ยมันอะไรวนไม่คือคือมันวุ่นวายไม่ใช่อะไรเว้ยแม่งวุ่นวายตรงตัวความสูงตัวละครเนี่ยแหละ ไอ้เหี้ยแม่งบังทางชิบหายเลย
ต้อง
แถมแม่งเดินชนกันได้ด้วยนะ
ต้องหาห้องที่มีโปรเจคเตอร์
มันไม่เดินทะลุกันนะมันเดินชนกันนะ
เออห้องที่มีโปรเจคเตอร์มันอยู่ไหน
เปิดได้ห้องนี้เปิดได้เนี่ย เพิ่งไปชนมา
ไหนไหน
อุ้ยลองเปิดกล้องในห้องนี้ดูดิ
มีแล้ว
เยอะแยะ
อีกแล้วเหรอโอ้ย
อ่ะเดี๋ยวเข้าได้ได้
เอ้ย อ๋อนี่ไงนี่ไง มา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  เออแล้วถ้ากูปิดกล้องอะ เออถ้าปิด <laughs> ถ้าปิดกล้องก็อันนี้นี่หว่าเอ้ยผมจำได้ว่ามันมีไอ้สัญลักษณ์นี้อีกนี่หว่า
นั่นสิ
ไม่ไม่รู้อะแต่ลองลองมานี้ก่อนลองไปอันนี้ก่อนดีกว่า
มันอึด มันอึดมันอึดอัดอ่ะ
คือดัดเหรอ ไม่รู้อะผมไปละ
ใช่มันอึดอัด
เอาไปไม่ได้
คนเขาเยอะ
ต้องไปต้องไปพร้อมกันเปล่า ไม่มันโดนมันโดนดีดกลับมามันโดนดีดกลับมานี่หว่า อ๋อไม่นี่ไง
เลย
นี่ไงแต่ตะกี้ตะกี้ผมว้าไปอีกห้องหนึ่งแล้ว โอเคผมเอาแล้วโดนดีดกลับมาอะไรวะ
ห้องมันห้องมันมืดอ่ะ
ไหนลอง ผมว่าต้องสำรวจอะไรอีกแน่เลย
แป๊บนึงขอคุมผ้าเล่นแป๊บ
อ๋อ
เพื่อ เพื่อความคมชัด
หรือ แล้วปิดกล้อง
เอาหายไปไหนกันแล้วอะสองคนนั้น
อร่อยเห็นใครปะ นั่นอะอร่อย ใครอะ อร่อย ใครอะ ผู้ใหญ่ใจดีแถวนั้นอะไปไปดูเขากัน
อ๋อนี่ไงพอพอปิดกล้องแล้วพอปิดกล้องแล้วมันก็ยังมันก็อยู่ในห้องนี้เลย
อ๋อโอเค
โอ้ย <laughs> โหยเฮียผีหลอกวิญญาณหลอนสองตัวตะกี้
อุ้ย นี่พวกนี่พวกเราเข้ามาอีกโลกหนึ่งแล้วเหรอ
อันนี้น่าจะเป็น อ่าอะไรวะ โลกกระจกอะ น่าจะเจอทาตาคุริอยู่
เออใจว่ะ
ไอ้เหี้ย เล่นเล่นเล่น Blox Fruits จนหลอน
ต้องคิดแน่
ผมว่ามันต้อง
ว่าแต่มันต้องมีมันต้องมีอะไรสักอย่างสิ
ใช่มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่
ใช่
ๆเออ
ลองจะลองที่มันเกิดไปที่อย่างเช่นห้องน้ำ
กูละเกลียดเกมที่มันมีแบบ
แล้วถ้าเราเปิดกล้องล่ะ
เราจะเจอ
โอ้โหมืดตึ๊บ
เราจะเจอ Skibidi Dop อีกป่ะ
ไปสิ สกรียบยบเยอะ
<laughs>
โลกกระตกมีนี้ด้วยเหรอ
เอ้ย เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะ ได้อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
คันโยก
เสียงอะไรวะ เฮ้ย
อ้ออ้ออ้อ
เฮ้ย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 กูไปละ <laughs> แล้วกูบิดละ เฮ้ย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 เออเรียบร้อย โอ้ยแล้วโดน
คือดีใจรู้ว่าอยาก
โอ้ยแล้วเกิดใหม่ได้โอเคเกิดใหม่ได้
เอาขึ้นมาก็จะ
อยากรู้ว่าเข้าไปในมิติกระจก
<laughs> มีติดกระจกนี่ไงเจอทาตาคุริแล้ว ไม่เสียงยังอยู่อ่ะเสียงยังอยู่อยู่เลย อ๋อ
น่าจะน่าจะ
อ๋อเหมือนเหมือนว่าเอาเหมือนว่าเอาไอไอไอตะเกียเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ ไอคัตคัตเอาอะที่สับสวิตอะเหมือนว่าจะต้องเอาไปสับในโลกจริงปะ
น่าสิ
ผมไม่รู้ว่าผมมาแล้วอะ ไปลองลองลองออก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 เออทุย
ผมเกือบตายอ่ะ
ไปไปไป
โอ้ยมันซาวหลอนแท้ โลกจริง
ใช่
ไอห้องนั้นมันอยู่ไหนนะ
ถามจริงไม่มีใครได้ยินเสียงผมอ่ะ
ได้ยินได้ยินแต่แอดลอดอะแอดลอดคือเงียบมากอะ
ได้ยินได้ ได้ยิน
ตายตายตาย
นี่ไง
เอ้ยเดี๋ยวนะเพิ่งสังเกต
เทิร์นออน
อ้าวเพิ่งสังเกตตรงนี้มีหัวคน เออเหมือน
ไหน
เหมือนว่ากูจะรู้แล้วว่าเป็นหัวใคร ทุกคนมาจำจำไอ้ห้องแก๊สได้ไหม
หัวไข่ ห้องแก๊สจะ
นี่ไง มานี่มานี่ เนี่ย กูรู้แล้วหัวใคร
ไหนว่าห้องแก๊ส
นี่ไง มึงใครเนี่ย
แป๊บนึงกำลังดู
มึงใครเนี่ย อ๋อ อ๋ออันนี้ห้องห้องที่แกเคยมาแล้วปะ เนี่ยมันมี
อืมใช่ผมก็เคย
ไหนครับ
มันมีรีโมทอะ
มาแล้วไง
ไม่รู้ดิยังไม่เคยมา
นี่มีรีโมทเนี่ย
เอ้ยไอยห้องนี้เปิดอยู่แล้วปะ
อ๋อ
อ๋อไอไอห้องนี้เป็นห้องเชื่อมต่อกัน ไอ้เหี้ยกูสันนิษฐานมั่วไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่
ไอ้ที่มันลอยๆอยู่มันมีโค้ดลับอะไรบอกอยู่หรือเปล่า
มันต้องน่าจะหาห้องโปรเจคเตอร์อะโปรเจคเตอร์น่าจะฉายโค้ด เดี๋ยวขอไปเริ่มตั้งแต่ตรงนู้นก่อน
แกยังอยู่เอ้ยแอดลอดยังอยู่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันมีเข็มฉีดยาด้วย เอาไปทำอะไรได้
เข็มฉีดยา เอาแล้วไอ้เหี้ยกูว่าคืนนี้น่าจะยาว
เอาไปทำอะไรได้เข็มฉีดยา
เอ้ย ใครเจออะไร
เคยแอดเราเจออะไร
ตายรอบที่สามสิบ ตายรอบที่สามสิบ
เจออะไรอะตะกี้
อ๋อนี่ไงห้องโปรเจคเตอร์ต้องมาแค่ตรงนี้
เดินมา
โอ้ทุกคนเหมือนผมเจออะไรบางอย่าง
หึ
มาดูสิ
เนี่ยเจอระหว่างกลางคันตลอดเลย
เนี่ยไหน
โอ้ย เอาแล้ว
เออผมไม่เห็นอะโทษที
เออตอนตอนแรกก็จะเดินผ่านแล้ว สังเกตดูดีๆ ไอ้เหี้ยมันไม่มันแปลกๆว่ะ
แอดมอนแอดมอนโอเคมีรีโมทอยู่เข้าห้องนี้มา
เอ้ยเดี๋ยวนะเรายังไม่ได้เอา อ๋อเราเอาไปสับแล้วนี่หว่า
ใช่นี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 ่
ผมมีรีโมท
อ๋อนี่ไงรหัสปะแปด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 หนึ่งศูนย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้
เอ้เดี๋ยวแรกมาที่เราเปิดดูสิ
เอ่อเปิดโปรเจคเตอร์ อ๋อไอไอสัญลักษณ์วงกลมแล้วก็กากบาทอะมันมันมีคำใบ้บอกอยู่เว้ย
อ๋อโอเค
เราต้องเราต้องเอากล้องส่องอะแปดแปดหนึ่งศูนย์แปดแปดหนึ่งศูนย์ได้ไหม
ได้
น่าจะได้
ไหนได้เลย
ได้ได้การฉีดได้เข็มฉีดยาโอ้คุณแจชั้นสอง
ไปไปเปิด
เอากุญแจอยู่ชั้นสองโอเค
มันจะมีอะไรอีกปะวะ
น่าจะไม่แล้ว
เสียงซาวแม่งไม่น่าไว้ใจเลย เอ้ย <laughs> ปิดประตูปิดประตูอัดหน้าเลยนี่
เกลียดเกลียดการที่มันต้องเดินชนกันมากเลยอะ
ใช่มัน
ที่เขาทำมาแคบมาก
ลำบากชิบหาย อุ๊ย
โอ้บีบบีบเบียด
กูเจอผีหลอกวิญญาณหลอนอีกแล้วโอ้ย
เดินอยู่เนี่ยคน คน
ไอ้เหี้ย
สกิตัน
เด่นแล้วก็ไปซื้อ
กูดุ้งจริง กูดุ้งจริง ไอ้เหี้ยกูดุ้งจริงไอ้สัส
มัน jump scare ใส่สองรอบ
ไอ้เหี้ยแล้วตอนแรก
โอ้เอามาตะกู
ตอนแรกคือคิดคิดว่ามันมันไม่น่าจะมีอะไรมากหรอกหลังเอ่อการที่มันลุกขึ้นมา jump scare แน่ๆแต่คือพอมันลุกมาจริงๆไอ้เหี้ยกูตกใจ อะไรเนี่ย โอเคโดนไปแล้วหนึ่งดอก ตรงนี้น่าจะมีคำใบ้
เดี๋ยว ขับไม่
เอ้ย ไม่ใช่ดิ ส่องปุ๊บมันอันนี้เลย
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่
ส่องปุ๊บประตูมันเปิด
นี่โลก วี อาร์
โลก วี อาร์
อ๋อมันจะทะลุผ่านได้
อ๋อเพื่ออะไรเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวจูนีผีเปล่าวะ
เฮ้ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มี <laughs> ไม่น่าเชื่อ
ไม่เขาเขาทำแบบว่าจูหนีเปล่า
เอาแล้ว มีอะไรเปล่าห้องนี้ เหมือนว่าต้องใช้กล้องส่องตลอดเลยเว้ยโอ้ย ผีหลอกวิญญาณหลอน <laughs> ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอด
โอ้ยน่าอีอี
ไอ้เหี้ยน่ากลัวที่สุดก็คือเพื่อนเราเนี่ยแหละ
เจอสเกลอย่างด้วย
เออ คุณหลุดเลยอะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ฮะ
อะไรมันได้ยินใครหลุดอะไรอะ
เดี๋ยว พ้นหลุดเหรอเอ้า
ใช่
ไอเด็กเคียหลุดเหรอ
พ้นหลุด
ไม่ เริ่มใหม่ไหมเริ่มใหม่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะจะดูแชร์จอปะ
แชร์เออแชร์จอแชร์จอ
เดี๋ยวแชร์จอให้
เอ้ยเดี๋ยวหรือว่าทางที่เราเดินผ่านมันมีอะไรสักอย่างเราไม่ได้ดู
เออว่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวแชร์จอให้เด็กเคียกัน
เอ้ยเดี๋ยวถ้าเกิด
มี อัน
ตรงนี้เราปลดล็อกเอ้ยถ้าเกิดตรงนี้เราปลดล็อกชั้นสองแล้วก็แปลว่า ห้องห้องที่มีไอ้ปีศาจอยู่ก็ต้องปลดล็อกชั้นสองตามดิ
โอเคแชร์จอละ ใครเจออะไรตะกี้ได้ยินเสียงลิงอุกัง ลิงโสกังร้องตะกี้
เอเดี๋ยว ได้ค้อนมาแล้วอ่ะมันบอกว่าให้อะไรนะ Kill to before they kill you
อ่ะกู
ฆ่าพวกมันก่อนที่พวกมันจะฆ่า
กูฆ่า
นาย
ผมกดฆ่าอ้าว เอาแล้ว
กดค่ะยังไงต่อ
อันนี้มัน ลาดบอสปะเนี่ย
โอเค kill doppelganger
เดี๋ยวนะมัน อะไรอ่ะคุณฆ่าบลาบลาบลาและออกจากโรงพยาบาลโชคร้ายในระหว่างการสืบสวนกลายเป็นว่าคุณเพิ่งฆ่าเพื่อนของคุณ อ้าวนี่กูฆ่านี่กูฆ่าเพื่อนตัวเองเหรอ
อ้าว อ้าว
ถูกวางไว้ในโรงพยาบาลจิต อะไรวะจิตจนกว่าจะสิ้นสุดวันของคุณการสิ้นสุดสอง เหมือนว่าจะเป็น bad end ปะ
น่าจะประมาณ
น่าน่าจะ bad end แหละ
อ้าวแล้วอ๋อพอดีเลยจะได้เริ่มเกมใหม่พอดี มามามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไม่เล่นแล้วเหรอ
พ้น
ไม่เล่นแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ไม่เลยโอเค